สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา ทำ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะจ๊ะ สูตรเด็ดจากบองแตนนะคะ เราจะใช้น้ำปลาร้าน้ำยำของบองแตนนะคะ นี่ขวดนี้ ขาดไม่ได้เลยน้ำยำบองแตนนะคะ กับพริกป่นเจ๊แตนนะจ๊ะ นี่พริกป่นเจ๊แตน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่พริกป่นลงไปจ้ะ <coughs> ค่อยๆใส่ เยอะไปไหมเนี่ย มา สีสันสวยงาม เราก็ใส่ น้ำตาลลงไป <coughs> สักหน่อย ใส่มะนาวลงไป ให้มันหอม ใส่น้ำมะขามเปียก
กรู เปิดวงโคตรนานเลยนะพี่แตน
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าบองแตน เราจะใช้ขวดที่เปิดแล้วนะจ๊ะ มา ใส่ลงไป1ช้อน 2ช้อน บีบีบดบดยั่วยั่ว คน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 ให้เข้ากันจ้ะ เอาให้แซ่บๆเลยนะจ๊ะ คนให้น้ำตาลมันละลาย อะไรก็ว่ากันไป
หอมทะลุจอค่ะแม่
ขอบคุณมากค่ะ ซาวน้ำปลาร้านะคะวันนี้ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ ชิมสักนิดนึง
ขอน้ำเยอะๆได้ไหมคะ
เอาน้ำเยอะๆหรองั้น
ใช่จะให้มันล้นไอ้มันแบบท่วมขนมจีน
โอเค งั้นใส่น้ำปลาร้าอีก
ค่ะ
อ่ะหวานๆเขาอยากได้น้ำปลาร้าเยอะๆ
เออประมาณนั้นเลยค่ะแม่ อือหือ
จัดไป
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
จัดไปจ้ะ
โอ้โห โอ้โหพี่แจน
ชูรสบอกเอามาให้คอยติบอกเป็นยังบ่ต้องใส่ก็ได้ บอกเป็นยังของเขาแสบอยู่แล้ว
โอ้โหนิดนึงพี่แจน
โอ้โห
ตักรูปได้ตักรูปนะหนึ่ง
นะฮะตอนนี้ก็ คนละลายแล้วแล้วเราก็ใส่ นี่เลย เส้นขนมจีนเอาหมดนี่เลยหนู
ก็ครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ ลืมไปกินคนเดียว
มันสิบ่หมดเด้เนาะ ปา
อ๋อ
ด
พอแล้วพอแล้ว
เยอะไปบ่
จ้ะ
อ่ะ
ขอน้ำเยอะๆพอว่าเดี๋ยวเรามีเครื่องเคียงเยอะ
โอเคเดี๋ยว เอานี่มันติดแล้ว อ่ะลงมาโอเค มาจ้ะ ยำ ซาวน้ำปลาร้าจ้ะ โคตรโพ ป๊าด เสร็จแล้วเราก็ จะใส่เครื่องเคียงนะคะนี่มีอะไรบ้างมีสตออีสานแล้วก็สตอใต้นะคะ <laughs> ผสมกันไปเลย
อ๋อเออใช่ใช่
โคตรโพ สตออีสานใต้ผสมกัน
โอ้โห
แล้วก็มีถั่วฝักยาวลวกใส่ไป โคตรโพ แล้วก็มีผักบุ
ผักบุ้งแดง
้งแดงลวกนะคะจัดไปค่ะอู้ เป็นจะแซ่บขนาด น้ำปลาร้าบองแตนทำยังไงก็อร่อยนัวแน่นอนค่ะรับประกัน สูตรยำหรือสูตรตำก็ใส่ผสมกันได้หรือใส่สูตรยำอย่างเดียวก็ได้นะคะ
แพลนให้เห็น
โคตรโพ โอ้โห น้ำปลาร้าแบบนัวมากทุกคน นี่บอกเลย สุดๆอ่ะ ป๊าด น่ากินมากค่ะ นี่ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย เดี๋ยวชิมให้เบิ่งชิมให้เบิ่ง โคตรโพ โคตรโพ โอ้
โอ้ ค้างไว้จักแน่ค้างไว้จักแน่
มา
หนึ่งสอง
หู
เดี๋ยวนะติด
ได้ไหมฮะ
หนึ่ง โอเค
สุดยอดอ่ะทุกคนค่ะ ที่สุด
มา
<laughs> งง ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
อ้ำอ้ำอ้ำ
เลย
ขอกินได้เลย
ไปหวานจัดเลย ใส่ถาดไหมหนู นะ ใส่ถาดยั่วๆเลยหวานๆอ่ะ
มา
ใส่ไป
เทโลด
บ่ได้ใส่ผงชูรสได้นี่ แซ่บคือเก่า สุดบอกเลย
มาข้าวต่อ
จัดไปจ้ะ
ต้องหนีเลย
ได้เลย
ไม่ไหวแล้วมือนี่บัสนี้ ซอยซอยพี่น้องฟังสอย
โอ้โห ปาด เลิศไหม เอาสิ สุดยอดอะ
2-3 วันนี้สตอทุกวัน
<laughs>
นี่ค่ะ
ปาด
แซ่บอีหลีแม้ด้วยกัน เมนูง่ายแต่ว่ามีอะไรนะ
อร่อย โอ้ ปาด สวัสดี646คนนะคะที่ดูอยู่ปาด ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะแซ่บๆจากน้ำปลาร้าบองแตน จวด จวดค่ะบอกเลยจวด แซ่บไหมแซ่บไหม เด็ดเด็ดจัดว่าเด็ด
ผมไม่รู้เหรอ
สุดยอดเลย
สตอคือมันเข้ากันมากสตอไทยกับสตอภาคกลางใช่ไหม
<laughs> สตอเราสตออีสานกับสตอใต้ โอ้ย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  โอ้ยสุดยอด
น้ำลายแตกไหมอ่ะ
จะเหลือเหรอไม่น่าถาม อุ้ย
อร่อยอ่ะพี่แตน
อร่อยเนาะ
คือมันเป็นอะไรทำง่ายนะ
ใช่ทำง่ายมาก เอาจริงนะใส่น้ำยำขวดเดียวไม่ต้องปรุงอะไรก็ยังอร่อยเลยโรยแค่พริกป่นกับไอ้น้ำมะขามพอจบเลยนะคะทุกคนใครสนใจ add ไลน์มาเลยนะคะน้ำปลาร้านัวๆแบบนี้นะคะที่ปักหมุดไว้นะ น่ากินมากต้องทำตามบ้างแล้วทำตามเลยจ้ะอร่อยแน่นอน ใส่น้ำยำไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ
สตอดี แกะสดๆเลยนะ เนี่ย
โอ้โห หวานๆกินแบบ น้ำปลาร้ามี2สูตรนะคะสูตรยำกับสูตรตำเด้อ ใส่ยำก็ได้ใส่ยำก็อร่อยถ้าใส่ยำไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ถ้าใส่สูตรยำนะ โหดโพ
สมพรบ่สนใจ
อร่อยจริง
โห
แซ่บ บรรลือโลก
ดีอ่ะ
คุณพัดด้าบอกว่าโอ๊ยน้ำลายไหล คุณสมพรสนใจ add ไลน์มาจ้ะพี่สมพรหรือว่า inbox เข้ามาในแฟนเพจบองแตนก็ได้นะคะ
สตอค่ะ
อือหือ
อือหือสตอเข้ากันดีดีไหม
โอ้โหหวานๆอย่าบอกนะว่ากินคนเดียวหมดถาดอ่ะ อือหือ น้ำปลาร้าขวดละ99ค่ะแต่ว่าตอนนี้มีโปรอยู่โปรซื้อ6ขวดอะลองหารดูแล้วเหลือแค่ขวดละ60เอง สั่งได้เลยนะคะโปรถล่มไหอะ
อืม ทำง่ายเนาะพี่กันเนาะ
ทำง่าย อร่อยด้วย น้ำยำนะไม่ถ้าใครใช้น้ำยำขวดฝาดำนี้นะคะถ้าใช้ขวดฝาดำไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยก็ได้ แต่แตนเป็นคนกินหวานไงแตนกับเด็กๆกินหวานมาก
รสดีไม่ต้องใส่ไง
ใช่คือถ้าคนทั่วไปอะไม่ต้องใส่อันนี้ชูรสก็ไม่ได้ใส่นะ
ชูรส ใช่
อร่อยมาก
ถ่ายรูปไว้
โอ้โหจัดเลยค่ะพี่อ้อย
โหดีมากเลยอ่ะ
น้ำยำขวดเดียวเอาอยู่นะคะน้ำตาลไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องใส่ใส่แค่พริกป่นกับน้ำมะขามก็พอแล้ว แล้วก็เทน้ำปลาร้านี้ใส่น้ำยำฝาดำนะคะถ้าเป็นฝาดำนะแต่ถ้าเป็นฝาทองก็เอาไปใส่น้ำตาลเพิ่มหน่อย นะทำได้ทั้งสองสูตรแต่ว่าวันนี้ เรากินทำให้ดูนะฮะแต่ของเรากินหวานนะบังเอิญเรากินหวานมากเราก็เลยใส่น้ำตาลหน่อยเมื่อสักครู่นี้ พี่แตนกินโชว์หน่อยวันนี้พี่แตนกินไม่ไหวจริงๆค่ะต้องขออภัย กินหนักมากวันนี้กินเยอะ
หลายอย่างแล้วนะคะแต่เช้า ให้แกพักบ้างเถอะ
เพลงลุ้นมากเหมือนเล่นมายากล <laughs> เพลงเปิดวงนะฮะ <laughs> ตอนนี้เปิดวงหวานๆอยู่
หวานหวานแบบหืม
อือหือ
ดีอ่ะ ต้องมีนะสตออ่ะคือมันเข้ากันอ่ะพี่แตนเนี่ย
อืม ใช่ เลิศ ใครมีสตอส่งมาให้หน่อยนะ
กินทุกวัน
ใช้บ่อย คุณนุจรีบอกว่ากำลังกินข้าวเหนียวหมูทอดกับปลาร้าบองแตน แบบสุกพอดีเลยอือหือสุดยอด
อืม ไลฟ์สดเลยแม่ อืม ทุกอย่างรวบยกเว้นสตอนะคะ
สิงคโปร์ไม่ได้ส่งนะคะส่งเฉพาะในไทยจ้า
อือหือ เข้ากันดีเจน
ดีเจน อู้สุดยอดเลยใครสนใจนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะ
อือหือ ดูนะคะทุกคน
อือหือ ถาดว่าเม่นหน่อยๆเด้อ
โห
ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่ชูรสก็อร่อยนะคะฝาดำนี่ยำได้แบบสุดๆเลย ยำได้ทุกประเภท
อืม
เผ็ดไหม กลัวหวานๆเผ็ดเมื่อกี้ขนาดใส่พริกน้อยเดียวพริกป่นเจ๊แตนนะคะนี่ พริกป่นเจ๊แตน99 บาท ส่งฟรีนะคะพริกป่นเจ๊แตน น้ำปลาร้ามี2สูตรสูตรยำกับสูตรตำนะคะยำขนมจีนวันนี้เราใช้ฝาดำนะคะอร่อยมากนะคะทุกคน แทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยอะเอาจริงแล้วอะ
เผ็ดดีจริงๆเลยพริกป่นคือที่สุดเลยอ่ะ วันนี้นะคะ บอกเลยว่าอิ่มง่ายครบจบง่ายๆทำได้ที่บ้าน
อือฮึ
ขนมจีนไม่ถึงขิงนะคะ
อือฮึ อร่อยเนาะ เลิศ สั่งกันมานะคะน้ำปลาร้าขวดละ99 บาทนะคะ มีสูตรตำกับสูตรยำนะคะฝาทองกับฝาดำนะคะส่วนพริกป่นนะคะกระปุกละ99 บาทนะคะส่งฟรีนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้
น้ำ ค่ะ